เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีผู้บัญชาการทหารเรือไม่สบายใจม็อบเยาวชนสองกลุ่มทะเลาะกันแนะสังคมอย่ามองเป็นฝ่ายตรงข้ามเปรียบครอบครัวเดียวกันมีความเห็นต่างต้องชี้แจงทำความเข้าใจ สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีอเนกอุบตอบงานชิ้นแรกในกระทรวงการอุดมศึกษาบอกเผยในกระทรวงทีเดียว สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีราคาทองผันผวนปรับครั้งที่ สี่สิบสอง โดยทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท ขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ล่าสุด สิบหกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศอัดพิสารวานิชมองสงครามการค้าป่วนหนักทรัมป์ชนจีนหวังผลชนะเลือกตั้งปลายปีนี้ เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup